ตอนนี้ก็ดำรงตำแหน่งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าลาด
ครับ
อำเภอวารินชำราบอุบลราชธานี
สวัสดีครับท่านนายก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> ช่วงนี้เป็นประเด็นอยู่เนี่ย
โอเคครับ
โอ้ยหนุ่มมีซอมาได้เพราะเฉลิมพลมาลาคำตอนนี้มันยืนในราคาเจ้าของแล้ว
โอ้แต่ได้ย่างกายสูดอายกินเจ้า กะหลงมั่วเมาคำคะนิ่งแต่น้ำนอง
มีหลายคนจำผิดว่าคำว่านี่สรุปแล้วนี่คือหนุ่มมีซอหรือเฉลิมพลมาลาคำ
บ่ถ้าถามว่ากระแสมันก็ตกๆแน่แต่ว่าคนก็ยังจดจำการแสดงของเฮาอยู่
คนอื่นอาจจะดังในนามของ cover
อืม
แต่หนุ่มมีซอนี่ก็ดังในนามของสายเลือดจริงๆ
อืม
แต่ซื้อเพลงมันซื้อเรียวบ่ดี เป็นเพลงเก่าของ พ่อเฉลิมพลมาลาคำเอามาเฮ็ดเป็น master ใหม่
พี่น้องครับผมท็อปไลน์ทีวีครับหนุ่มเจียราวันนี้นะฮะนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกพี่น้องครับที่ผมได้มีโอกาสคุยกับสองพ่อลูกต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่อยู่กับท็อปไลน์ของห้องมาโดดนะฮะสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
คุณพ่อเฉลิมพลมาลาคำแล้วก็คุณไอ้หนุ่มมิซ้อนะฮะ <laughs> ไอ้หนุ่มเดี๋ยวผมสัมภาษณ์ไปแล้วรอบนึงเมื่อเดี๋ยวผมได้เจอคุณพ่อและคุณลูกพร้อมกันเลยแต่ก่อนที่ถามประเด็นต่างๆอยากให้อวยพรก่อนมานี่72 ปีคุณพ่อทวีชัยของเรา
อันนี้ก็ รู้สึกว่าบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์นี่เป็น หลายหลายสิบปีตั้งแต่ปี 30 230 จนถึงมื้อนี้ครับก็เป็นเวลานานมากที่ผมยางอยู่ซอยพุ่มชิดนี่
อืม ครับ
โคตรแห้งครับและวันนี้เนื่องในวันครบรอบ72 ปี แล้วก็ครบรอบ30เท่าไรก็
36 ปีครับ
36 ปีของบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์ครับมีโอกาสมารวมอวยพรปีนี้เป็นปีที่72ครับอายุของท่านนายห้างทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดมก็ขอให้ท่าน อยู่ดีมีสุข อยู่ดีมีสุขเงินลอกเงินทองไหลมาเทมาความหายอย่ามาพ่านม่านหายอย่ามาพาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไป นานๆเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกน้องครับทุกๆท่านครับ
เดี๋ยวฝากไปแล้วพอเดี๋ยวให้เอาให้อวยพรให้เนี่ยเดี๋ยวผมถือให้
ครับพ่อบอกไปเบิดแล้วครับครับ เงินทองในห้างก็มีหลายแล้วครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับสำคัญครับ
มีอะไรแล้วครับ
ครับ พ่อครับเห็นมือนี่ไอ้หนุ่มมีซอนี่ถือว่าจะเลื่อนรอยตามข้อเป็นพ่อเลยป่ะครับทุกมือนี่
ก็ คือ เขาก็เป็นตัวของเขา
เออ
ต่างคนก็ต่างเป็นของใครของมัน
เออ
แต่ละมุมมองอาจจะคนละมุมแต่ว่าอุดมการณ์ความคิด ก็คือศิลปินที่เขาจะแสดงออกหนุ่มเขามีความสามารถก็คือเขียนเพลงเองได้เนี่ยก็คือมุมพิเศษที่เขาจะแตกต่างกว่าลูกคนอื่น
เออ ครับ อืม อืม
ลูกคนอื่นก็อาจจะเขียนได้อยู่นะแต่มันอาจจะไม่ถึงเวลาก็ได้ครับแต่หนุ่มเขาเขียนตอนนี้เขาเขียนได้แล้วก็ถือว่าเขาตามรอยพ่อได้แล้ว
ครับ เออ อืม
ที่ว่าตามรอยพ่อและสามารถที่จะ cover พ่อเหมือนมากครับก็ถือว่าสุดยอดครับ
ครับ เดี๋ยวก่อนที่บอกว่าลูก cover พ่อเหรอครับเคย cover เพลงลูกบอ
cover ขอเพลงหนึ่งเพลงหนึ่ง
ผมอยากฟังคุณพ่อร้องเพลงไอ้หนุ่มหน่อยไหมสักท่อนเดี๋ยวว่า
โอ้แต่ได้ย่างกายสูดอายกินเจ้า กะหลงมัวเมาคำคะนิ่งแต่น้ำนองอยากสิจับตาจ้องย่านทั้งน้องนั่นเปิดนายเจ้าผู้แก้มไปลา
นี่
ประมาณนี้
สำเนียงก็ยังเป็นคุณพ่อเฉลิมพลอยู่ไอ้มาไหน
แลกกันแล้ว cover เพลงหนึ่งผม cover 100เพลงครับแลกกัน100คูณแลกกับหนึ่ง
เออเดี๋ยวมันมีช่วงนึงที่เพลงพอกับมาดังใหม่ เออ
ครับก็สิเป็นช่วงเพลงอ่ะมันดังอยู่แล้วเดี๋ยวนี้มันบ่มี ทานทา
ถามว่าคู่อะไรไหม
ชาร์จ
แม่น
เออเออ
แบตเตอรี่
เพียงแค่เขาเอาฟืนไปจุนิดนึง
เออ
มันก็ กล้าเลยใจเลยนะ
มีหลายคนจำผิดว่าคำว่านี่สรุปแล้วนี่คือหนุ่มมีซอหรือเฉลิมพลมาลาคำ
บ่จำบ่ผิดเขาจำเขาหูบางคนเขาคิดว่าเพลงซื่อหรือพ่อนี่เป็นของหนุ่มมีซอ
เออ
มี
พี่ยังก่อนตอนนี้เขาจะบอกกันไหมตอนไหนไหมเขาคุยกันอ่ะ
คือ ตอนนั้น
เออ เอิญ
เอิ้นสั่งน้อง
เออสั่ง
เออเออสร้างน้องแล้วการสะอื้นอวยพร
แม่น แม่น
เออหลายคนกลับมาขอมารู้สึกในพอกับเพลงเขาหลายๆเพลงกลับมาดัง
ครับแม่น
นอกจากดังจากศิลปินท่านอื่นแล้วก็ลูกสาวเขาก็มาดังพ่อมั้งสินะ
ใช่เพราะว่าคนอื่นอาจจะดังในนามของ cover
อืม
แต่หนุ่มมีซอนี่ก็ดังในนามของสายเลือดจริงๆ
อืม
เพราะว่ามีสายเลือด
ครับ
ก๊อปปี้คือ
<laughs> เป็นไงไอเดินทางมาความมือเราถือว่ามีคุณพ่อเป็นต้นแบบเลยป่ะไอ
ครับแนวคิดของพอเป็นต้นแบบทุกอย่างแต่ว่าเขาอาจสิ
อืม
โค้งไปนิดนึงโค้งไปแต่ว่ามันสุดท้ายมันก็มาจอดที่แนวหมอลำเพียงแต่ว่าเขาเฮ็ด
อืม อืม
ให้มัน แนวทางในการเฮ็ดดนตรีมันหลากหลาย
หลาก
อืม
ขึ้นแค่นั้นครับแต่สุดท้ายก็คือหมอลำครับ
อืม
ผสมอินดี้
ครับ
ตามสมัยใหม่ของเด็กสมัยใหม่ก็มีอินดี้ผสมอินดี้
ครับ
ครับ
หลายๆคนบอกว่าอยากเห็นออกงานคู่กันออกเพลงคู่กันจะมีโอกาสเป็นไปได้ป่ะพ่อ
โอ้บ่อยครั้งเลยครับ
ไม่ได้ว่าแบบเป็นเพลงแบบเพชรเองใช่ไหมสิวะครับ
อ๋อเพลงบอโดยมากก็จะร้องเพลงเก่า
เออ
เพลงเก่าพวกตามใจแม่พวกอดีตหลังพวกคำภาษาเวลาขึ้นไปที่โดยมากแฟนคลับก็จะเอาลูกไปเอาพ่อไป
อืม อืม
เป็นเวทีเดียวกันเขาก็จะ
อืม
ถึงช่วงเพลงมันๆเนี่ยเขาก็อาจจะร้องผสมผสานกันไม่ร้องคนละท่อนประมาณนี้
อืมแต่ว่าถือว่าเพลงที่คอร์ดออกมาเป็นเพลงได้นี่
ยังไม่ทันเห็น
เออนี่แหละแล้วเราคนบอกว่าย่ามไดเสนนอเนี่ยนอมันไม่มีความเป็นไปได้ป่ะพ่อ
รอ
โอ้ย มันบ่มีปัญหาดอกถ้าเฮ็ดนะ
มันรอเวลาก่อนครับ
เออ
รอให้เพลงมัน
เออ
รอเพลงก่อน
เออ
เดี๋ยวยังวันถึงโอกาส
ครับ
ครับ
จังหวะหมอได้เห็นการ featuring กันแท้ระหว่างพ่อและลูกกันบ่
ครับมีแท้ครับมี
เออเอาคุณพ่อครับปัจจุบันนี้คุณพ่ออยู่ใส่เฮ็ดหยังอัปเดตเนี่ย
ครับ
ตอนนี้ก็ดำรงตำแหน่งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าลาด
ครับ
อำเภอวารินชำราบอุบลราชธานี กิจกรรมอื่นๆงานส่วนตัว1ขายปลาแดก2ขายกาแฟ3ก๋วยเตี๋ยว
เออ
แล้วก็เอ็ดสวนเกษตร
ครับ
ตอนนี้คุณพ่อก็ปลูกหมาก
อืม
ประมาณ 2,000 ต้น
อืม
ปลูกทุเรียนพอได้เบิ่งประมาณ30 ต้น
ครับ
เอาแค่นั้นแหละชีวิตคงบ่ยังมากมาย
แล้วผลงานล่ะครับในเรื่องของเพลงผลงานละครผลงานการแสดงสิมีให้เห็นบ่
ผลงานเพลง ผลงานการแสดงนี่ก็มีอยู่ทุกเดือน
อืม
สดงคอนเสิร์ตแต่ว่าผลงานเพลงก็มันเป็นช่องของเขาเอง
ครับ
ช่องเขาเองเขาอาจจะออกเรื่อยๆแต่มันไม่คือสมัยก่อน
อืม
อาจจะเห็นป้าป่ายตอนนี้ก็มีช่องก็มีออกเพลงใหม่ๆก็มี บ่ตายบ่เศร้า
อ่า
บ่ตายบ่เศร้าตอนนี้ก็ยอดวิวมันล้าน
ครับ
ช่องเฉลิมพลมาลาคำ Channel ครับ
เออ
ผู้ใดสนใจเพลงใหม่เฉลิมพลเข้าไปเฉลิมพลมาลาคำ Channel เห็นมันครับช่องนั้น
เออเนาะจะได้มาฝากติดตามในบทบาทต่างๆเรื่องไปเมื่อกี้สวัสดีครับท่านนายก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> ช่วงนี้เป็นประเด็นอยู่เนี่ย
โอเคครับ
เอานายกคนละอันกันคนละส่วนกัน
นายกคนละอย่างครับ
เอาเดี๋ยวเราติดตามผลงานพ่อได้ลงอะไรสั่งท่าได้กับพ่ออีกทีนึง
เฉลิมพลมาลาคำ Channel ครับ
โอเคเดี๋ยวผมให้คุณพ่อไปพักผ่อนก่อนเดี๋ยวผมสิถามผลงานเพลงต่อกับเอ็นุ่มมิซอนะฮะขอบคุณครับคุณพ่อครับมาเอาเด็กคุยกับคุณพ่อไปแล้วเดี๋ยวเขาต่อเนื่องกันในสักหน่อยกันแล้วกันอัปเดตผลงานแน่ครับไอ้หนุ่มมีซอเป็นไงตอนนี้ไอ้ผลงานมีอย่างใดแน่
โอเคครับครับโอเคครับครับเอา
ตอนนี้ก็ยังเป็นผลงานเพลงเก่า
อืม
ยังเป็นเพลงเก่าอยู่ครับเพลงใหม่ยังไม่ได้คลอดแต่ว่าตอนนี้เตรียมที่ว่าไว้ตะกี้ว่า
อืม ครับ
ซี featuring กับน้องเกม
เออ
ตอนนี้อัดเสียงเรียบร้อยแล้วครับเป็นชื่อเพลงว่าลีลาวดี
เออ ครับ
ครับกับเรวตะเนี่ยแต่ชื่อเพลงมันชื่อลีลาวดีเป็นเพลงเก่าของ พ่อเฉลิมพลมาลาคำ
อื
เอามาเฮ็ดเป็น
ม
master ใหม่
อ่า
ครับโดยการ featuring ออกแบบดนตรีใหม่
ครับ
เป็นแลผสม บอสซ่า
โอ้เป็นแบบทำนองแบบรูปแบบใหม่เลย
ครับ แม่นครับ
อ่าแล้วเรางานแสดงช่วงนี้ได้เดินสายอยู่ไหนช่วงหน้าฟงหน้าฝนไอมีผลกระทบบ่
ช่วงหน้าฝนก็มีผลกระทบแน่ครับสำหรับงานแถวบุญกลางแจ้งแต่ว่าในร้านบ่มีผลกระทบ
อ่า อ
ตอนนี้ก็ยังไข้แน่ที่มันมีในผับในร้านมีเขายัง
ืม ครับ
ได้ไปอยู่
อืม
ครับ
กระแสยังโอเคอยู่บ่ในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นที่หลายๆผลงาน
โอเคครับ
เออกระแสยังโอเคอยู่บ่ครับกับผลงานเพลงหลายๆผลงานเพลงที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้
ตอนนี้ก็ถ้าถามว่ากระแสมันก็ตกๆแน่แต่ว่าคนก็ยังจดจำการแสดงของเฮาอยู่
อ่า
พอ ยังมีการจ้างซ้ำหลายๆหม่อง
ครับ
ถือว่าการแสดงเฮาเขายอมรับแล้ว
อืม
ก็ถือว่าพอได้ไป
ครับ
ครับ
เพราะว่าในช่วงหนึ่งจะมีคนจำว่าโอ้ยหนุ่มมีซอมาได้เพราะเฉลิมพลมาลาคำตอนนี้มันยืนในราคาเจ้าของแล้ว
แต่กี้ขึ้นมาด้วยคำว่าหนุ่มมีซ้อครับ
เออ
แล้วบัดนี้ตอนนี้มาเพิ่มเติมมาคือ
ลูก
ลูกชายเฉลิมพลมันก็เลยไปอีกระดับหนึ่ง
เออ
แต่กี้คนหูจักแต่หนุ่มมีซ้อบ่หูจักไปเป็นลูกไผพอหูจักมันก็เลยเพิ่มทวีคูณให้ดังขึ้นกว่าเก่า
เออ โอ้ยดีแล้วกัน
ครับ
เห็นไอ้ใน Facebook ตลอดคอยว่าโอ้ยยังได้ขอสิเดเมืองเราเล่นสดๆเนาะนี่เนาะอยากไปเมืองแบบเล่นนะ
ไปที่ละเหมือนแรงบางปะกงนี่
ติดรถเป็นไม่ได้หรอ
ได้
<laughs> เอาจะได้ฝากผลงานให้ได้ไอ้
ครับผลงานเพลงใหม่นะครับฝากผลพี่น้อง ยังนี่
ท็อปไลน์ทีวี
อ๋อท็อปไลน์ทีวี
มาข่อยมาในหลายนามสกุล
โอ้ โอเคครับอัน ท็อปไลน์ทีวีนะครับพี่น้อง ทุกคน เพลงใหม่ที่สิออกนี่คือฝากน้ำนะครับซื้อเพลงว่าลีลาวดีครับ
เออ
featuring กับน้องเกมสุจิรานะครับจะคลอดประมาณเดือนพฤศจิกา
โอเค
ครับ
ได้อีกบ่โดดเดี๋ยวรอติดตามกัน
แมนครับ
นะครับวันนี้ดีใจได้อัปเดตกันขอบคุณหลายๆได้เด้อสั
คร บ
วัสดีครับ